สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเฉลยวิธีการเล่นเกมของด่านลับกันนะครับ เนี่ยด่านลับด่านหินเนาะ ตอนแรกมันจะเป็นนี่ อ่า สีแดงหมดทุกอันแบบนี้ เราจะต้องทำให้มันเป็นสีเขียวหมดโดยเราจะเริ่มจากมุมไหนก็ได้ กดแบบนี้ปุ๊บ ถัดไปนะครับ มันจะกดแต่ละมุมนะห้ามไปกดจุดอื่นนะ แต่ละมุมให้ครบสี่มุมก่อน สี่มุมปั๊บ นี่เหลือมุมสุดท้ายครับ แล้วเราเห็นไหม วิเดี๋ยวอย่าลืมเปิดตาทิพย์นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันอยู่ตรงไหนนะ เกมเนี้ย มันจะสุ่มนะ แต่ว่ามันไม่ได้เกิดบ่อยๆ แล้วก็กดตรงกลาง ปั๊บ เป็นสีเขียวแล้ว ภารกิจสำเร็จ นี่มารับพลังด้วย แล้วเราก็จะได้ของมาด้วย ของชิ้นไหน ชิ้นไหน ชิ้นไหน ไม่แน่ใจนะว่าของชิ้นไหน น่าจะออกจากเกมก่อนมั้ง มิติเกิดการบิดเบี้ยว ออกแล้ว <coughs> เดี๋ยวผมจะแนะนำว่ามันเกิดอยู่ที่แมปไหน มันเกิดอยู่ที่แมปของถ้ำมังกรโบราณนะครับ ณ จุดๆเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ให้เข้ามาแล้วก็เปิดตาทิพย์ มันจะอยู่ประมาณจุดนี้ แค่นั้นเองครับ